สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาก็มีอยู่สามแบบนะครับวันนี้ ให้ชมกันนะครับ อ่าฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนเลยครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับอีกหนึ่งช่องทางก็ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับอย่าแอดไปทางไลน์นะครับไม่ต้องแอดไลน์นะครับไม่ต้องพยายามแอดนะครับไลน์มันเต็มแอดไม่ได้นะครับ ถ้าอยากดูรูปภาพหรือว่าอยาก ติดต่อทางแชทก็ทาง Facebook เลยครับช่างคิวปืนยิงปลาอุบลพิมพ์ให้เต็มตามนี้แล้วก็กดค้นหาแล้วก็เลื่อนหานะครับรูปโปรไฟล์ผมจะเป็นสีฟ้านะครับ ช่างคิวอุบลนะครับช่างคิวปืนยิงปลาอุบลตามนี้เลยนะครับชื่อเฟซ ใครที่ต้องการรุ่นไหนราคาเท่าไหร่ก็ฟังมาแล้วก็โทรมาสั่งได้เลยนะครับ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์เบอร์นี้เลยนะครับโทรมาบอกชื่อที่อยู่เลยนะครับบอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับบอกรุ่นบอกราคานะครับอยากได้รุ่นไหนราคาเท่าไหร่ก็ สั่งซื้อทางนี้ได้เลยสะดวกสุดนะครับ อุปกรณ์นะครับมีให้ตามนี้นะครับมีลูกดอกให้หนึ่งลูกยางหนึ่งชุดท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งชุดนะครับปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับตามตัวอย่างนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันทีละรุ่น มาดูสองรุ่นอ่าสองตัวนี้ก่อน สองตัวนี้จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ราคาหนึ่งพันไอหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบนะครับ เป็นงานไม้กระถินเทพาไม่ทำสีนะครับหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นงานไม้กระถินเทพาเหมือนกันครับไม้ตัวเดียวกันทำสีนะครับตัวนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แต่นะครับเราจัดโปรโมชั่นอยู่ในช่วงนี้นะครับ ตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ย สีดำเนี่ยจัดโปรโมชั่นนะครับ เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับตัวนี้นะครับเฉพาะรุ่นสีดำนะครับส่วนรุ่นสีไม้ไม่ได้จัดโปรนะครับ ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่าเดิมนะครับถ้าอยากได้ หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะเป็นตัวสีดำนะครับ รุ่นที่เราจัดโปรนะครับ ส่วนใครไม่อยากได้สีดำก็เป็นรุ่นนี้ก็ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับเราไม่ได้จัดโปรนะครับตัวนี้เราจัดเฉพาะสีดำนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยสีดำเนี่ยมันขายดีมากนะครับ เราก็เลยมาจัดโปรให้ลูกค้าตอบแทนลูกค้าตอนแรกนะครับ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็มันก็ต่อเนื่องกันมานะครับก็เลยจัดโปรมาตลอดเลยก็เลยเปลี่ยนราคาให้มันเป็นราคา หนึ่งพันห้าร้อย ไปเลยนะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตอนนี้นะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมแจ้งราคาเป็นราคาระบบเดียวไปก่อนนะครับถ้าทำเป็นสองระบบจะเพิ่มเงินสองร้อยบาททุกรุ่นนะครับทำให้ยิงนกได้ด้วยนะครับก็จะเพิ่มเงินสองร้อยบาททุกรุ่นนะครับตัวนี้ผมจะแจ้งราคาเป็นยิงงานยิงปลาอย่างเดียวก่อนนะครับ ตัวนี้จัดโปร หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับตอนนี้ ส่วนรุ่นนี้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็เป็นงานไม้กระถินเทพาเหมือนกันนะครับต่อมาเป็นรุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ รุ่น เอ็ม โฟร์ รุ่น เอ็ม โฟร์ จะเป็นงานไม้ประดู่นะครับงานไม้ประดู่ ราคา สองพัน นะครับตัวนี้ ราคา สองพัน จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับแต่นะครับรุ่น เอ็ม โฟร์ เราจะให้ roller ไปด้วยในชุดนะครับ ในราคา สองพัน เราแถม roller ไปด้วยในชุดนะครับ จะได้ roller ไปด้วยเลยนะครับ พวกนี้นะครับ ตัว เอ็ม โฟร์ งานไม้ประดู่ตัวนี้นะครับ จะได้ roller ในชุดไปเลยนะครับ ส่วนพวกนี้จะไม่ได้ roller นะครับ จะได้เป็นปีกค้างคาวธรรมดานะครับ มัดยางใส่ตรงรูนะครับ มัดยางใส่รูเลยนะครับ ยางตัวนี้มัดใส่ในรูนะครับ เป็นปีกธรรมดานะครับ ตัว เอ็ม โฟร์ ถึงจะได้เป็นปีก roller นะครับ เราจะใส่ roller ไปให้ด้วยในชุด เราแถมไปเลยนะครับ ในชุดนะครับ ก็อุปกรณ์ก็เหมือนกันนะครับ ตัว เอ็ม โฟร์ อุปกรณ์ก็ตามนี้นะครับ ได้เหมือนกัน จะเพิ่มมาคือ roller นะครับ ให้ roller ในหนึ่งชุดนะครับ ใน ในตัว รุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ ก็จะมีรุ่นกำคอดำนะครับ กฐินเทพารุ่นจัดโปรนะครับ พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็จะมีกฐินเทพานะครับ ตัวนี้กำคอกฐินเทพา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ รุ่นนี้ แล้วก็จะมีรุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ รุ่น เอ็ม โฟร์ สองพัน นะครับ รุ่นนี้ได้ roller ไปด้วยนะครับ เรื่องระบบไกเรารับประกันให้ทุกแบบทุกรุ่นทุกราคาอยู่แล้วนะครับ รับประกัน ตลอดชีเอ่อตลอดชีพนะครับ รับประกันตลอดชีพนะครับ สึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ เรากล้ารับประกันให้ตลอดชีพอยู่แล้วนะครับ ระบบไกเราออกแบบมาล็อกแน่นหนาแข็งแรงนะครับ ไม่ลั่นง่ายๆแน่นอนนะครับ ใช้ไปเลย สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีนะครับ ถ้ามันมีปัญหานะครับ ส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ ซ่อมให้ฟรี ดูแลให้ฟรีตลอดชีพเลย ซ่อมไม่ได้เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ เรากล้ารับประกันให้ตลอดชีพ เพราะว่าอ่าเนี่ยครับ เกรดสแตนเลสที่เรานำมาทำกลไกภายในมันเนี่ย มันเป็นเกรดแข็งพิเศษนะครับ แข็งกว่า สามศูนย์สี่ นะครับ เป็นเกรดแข็งนะครับ ไม่สึกหรอง่ายๆนะครับ ทำให้เรากล้ารับประกันได้ตลอดชีพเลย แล้วก็ระบบปฏิบัติการระบบการล็อกภายในมันจะล็อกหนาล็อกเยอะนะครับ ไม่มีการสึกหรอได้ง่ายแน่นอน แล้วก็ระบบไกนิ่มนวลนะครับ เหนียวง่ายนะครับดูครับ แต่นิดเดียวนะครับ แต่จะมีระยะลากไกลหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับเนี่ยดูนะครับ ไม่ใช่ว่าแตะแตะนิดเดียวแล้วลั่นไปเลยนะครับ แตะนิดเดียวแล้วลั่นไปเลยแบบนี้มันไม่ดีครับ ไม่ปลอดภัยนะครับ มันจะมีระยะให้เราเดินไกลนิดหน่อยนะครับ ดูครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ประมาณหนึ่งเซนนะครับหนึ่งเซนกว่าๆนะครับ ระยะเดินไกลนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ จะมีระยะลากนิดนึงนะครับ ถ้าแบบแตะแล้วลั่นไปเลยเนี่ย บางทีปืนกระแทกนะครับ มันอาจจะลั่นได้นะครับ อันนี้มีความปลอดภัยแน่นอน แต่ไม่ได้แข็งนะครับ ดู เบามากครับ ไกนิ่มนะครับ ไกนิ่มมากๆนะครับ อ่า แล้วก็ราง ตัวรางตัวนี้เป็นราง เค วัน ทั้งหมดนะครับ ทุกชุดนะครับ พวกนี้จะเป็นราง เค วัน ทั้งหมดนะครับ ดูปลายรางจะเป็นแบบนี้นะครับ ราง เค วัน ก็จะมีตรงรูตรงนี้นะครับ รูข้างล่างนะครับสำหรับเก็บสาย พี อี นะครับ สาย พี อี ที่อยู่ในท่อเราเนี่ย เอามาใส่ในนี้นะครับ เสียบเข้าไปในนี้แล้วก็ มันจะสอดเข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วก็วางตามร่องไปนะครับ มันจะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาเรามัดสาย พี อี เราก็มัดให้มันอยู่ให้ปม ให้ปมมันอยู่ข้างล่างนะครับ ให้ปมมันอยู่ใต้ร่องลูกดอกนะครับ แล้วก็เวลาเราใส่นะครับ เราก็ อ่า ให้อ่าจัดให้ปมมันอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ไล่สายให้มันตกลงไปในร่อง แล้วก็ปล่อยลงไปให้ลูกดอกทับไว้นะครับ สายนะครับ มันจะอยู่ข้างล่างลูกดอกนะครับ สายจะอยู่ข้างล่างฝังตัวในร่องราง จนไปถึงปลายรางเลยนะครับ เวลาเรายิงนะครับ เราเหนี่ยวไกเนี่ย ลูกดอกจะคุมสายไว้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็สายมันก็จะพุ่งออกตรงรูนี้เลยนะครับ สายมันจะออกตรงรูนี้เลย มันจะไม่มีจังหวะที่มันสายมันหย่อนนะครับ ถ้าเราเอาสายไปพาดไปข้างนอกนะครับ มันจะมีจังหวะที่พอลูกดอกมาถึงตรงนี้แล้วสายมันจะเหลือข้างหลังนะครับ สายมันจะเหลือข้างหลังเนี่ยมันหย่อนลงมาอาจจะไปพันกับปีกกับยางนะครับ อาจเกิดอันตรายได้นะครับ ถ้าเราสายพาดไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็สายฝังไว้ข้างในนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ ไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานแน่นอนนะครับ ผมใช้เองนะครับ ยิงเองตลอดนะครับ ไม่เคยเจอการติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับรางตัวนี้นะครับ มีราง เค วัน กับราง เค ทู นะครับ มีสายฝังรางนะครับ ตัวนี้ ใครสนใจรุ่นไหน โทรมาสั่งได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้นะครับ โทรมาเลยนะครับ อยากได้รุ่นกำคอดำ พันห้า นะครับ รุ่นจัดโปรนะครับ หรือว่ารุ่น กำคอกฐินเทพานะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็แจ้งกับแอดมินเรานะครับ หรือว่าอยากได้เป็นตัว เอ็ม โฟร์ นะครับ ตัวนี้เป็นงานยิงเร็ว ผมใช้อยู่ประจำเลยนะครับ ตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ยมันใช้งานดีมากๆนะครับ ก็คือมันจะไม่มีอะไรบังตรงนี้นะครับ มันเป็นทรงมือสอดที่ไม่มีไม่มีหงอนตรงนี้นะครับ ไม่มีหงอนรับตรงนี้นะครับ เวลาเรายกขึ้นมาเร็วๆเนี่ย หน้าเรามันจะไม่โดนกับหงอนนะครับ หน้าเราจะขยับได้นะครับ เราจะขยับ เราจะเลื่อนหน้าเราได้นะครับ ทำให้มันยิงถนัดนะครับ แล้วก็จะมีความเบานะครับ มันออกแบบมาจากพันท้าย เอ็ม โฟร์ นะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะเป็นพันท้ายพับของ เอ็ม โฟร์ นะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ ออกแบบมาตรงนั้น แล้วก็ถ้าท้าย เอ็ม โฟร์ มันก็จะตรงจากตรงนี้มาเลย มันจะไม่มีตรงนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อความแข็งแรงนะครับ เราก็ ตัด ให้มีตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อรับ ความแข็งแรงนะครับ เวลาเราดึงนะครับ ดึงยางนะครับ มันก็จะไม่หักง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็จะแข็งแรงนะครับ นะครับ ถ้าเราทำเป็นท้ายเหมือนท้ายพับเลย เนี่ยครับ มันตรงมาเลย ไม่มีตรงนี้รับนะครับ ตรงมาเลย มันก็จะไม่แข็งนะครับ เราก็ทำตรงนี้รับเข้าไปนะครับ มันก็จะดู สวยแล้วก็แข็งแรงนะครับ แล้วก็ เรื่องความ แม่นยำเรื่องความเร็วยกขึ้นมานะครับ เวลาเรายิงนะครับ หน้ามันก็จะไม่ติดตรงนี้นะครับ หลังมันเรียบนะครับ ถ้าทำหลังให้มันเป็นหงอนขึ้นเหมือนทรงมือสอดมันก็จะติดนะครับ เวลาเรายกขึ้นเร็วๆบางที มันจะติดกับแก้มเรา มันจะไม่ตรงกับแนวเล็งสายตาครับ เราเลยทำแบบนี้นะครับ ก็ เป็นงานยิงเร็วนะครับ ผมใช้เป็นงานยิงปลาผุดนะครับ น้ำหนักก็เบาด้วยนะครับ เพราะว่า มันก็หายไปเยอะนะครับ แถวตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีเนื้อไม้ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ มันก็จะเบานะครับ แล้วก็ ยิงได้เร็วนะครับ ผมใช้ยิงปลาผุดเป็นส่วนใหญ่เลย เวลาไปยิงปลากายปลาสวายผุดนะครับ ก็ใช้ตัว เอ็ม โฟร์ เป็นหลักเลยนะครับ อ่า แม้กระทั่งไปยิงปลาทั่วไปเนี่ยก็ ก็ใช้ เอ็ม โฟร์ ปลาลอยทั่วไปก็ใช้ เอ็ม โฟร์ มันเบาครับ ยิงง่ายนะครับ ถ้าผมไม่ติดว่าผมต้องไปถ่าย คลิปยิงรุ่นอื่นนะครับ ถ่ายคลิปขายรุ่นอื่นนะครับ ผมก็จะใช้เป็น เอ็ม โฟร์ เนี่ยแหละเป็นหลักครับตัวนี้ มันสะดวกดีครับ สะดวกยิ่งดีเลยนะครับ พวกนี้ก็ยิงได้หมดเหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ แล้วแต่คนถนัด คนชอบกำคอก็มีนะครับ คนชอบใช้กำคอก็มีนะครับ คนถนัดกำคอก็ยิงแต่กำคอนะครับ แล้วแต่คนถนัดอย่างที่บอกนะครับ สำหรับผมผม ทำออกแบบมาทุกอย่างทำยิงมาทุกอย่างนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ชอบแบบไหนถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับ ยิงดีหมดนั่นแหละครับ รางก็เป็นรางตัวเดียวกันหมด ชุดราง พวกนี้ชุดรางจะเป็นราง เค วัน ทั้งหมดเหมือนกันความยาวเท่ากันนะครับ ระยะชักเท่ากันหมดนะครับ เหมือนกันแตกต่างกันที่พันท้ายรูปทรงนะครับ แล้วก็เนื้อไม้นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อมาอย่างที่บอกนะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ มีแอดมินคอยตอบคอยรับโทรศัพท์อยู่ตลอดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทำเป็นสองระบบเพิ่มเงินสองร้อยบาททุกรุ่นนะครับ รุ่นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สีดำกำคอสีดำ หนึ่งพันห้าร้อย ทำเป็นสองระบบจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ รุ่นนี้นะครับ กฐินเทพา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ทำเป็นสองระบบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับทำให้ยิงนกได้นะครับ เอ็ม โฟร์ นะครับ สองพัน นะครับ ถ้าทำเป็นสองระบบเพิ่มสองร้อยบาทเป็น สองพันสองร้อย นะครับทำสองระบบได้หมดนะครับ เพิ่มเงินสองร้อยบาทนะครับ ก็ถ้าเพิ่มเงินสองร้อยบาท ถ้าทำเป็นสองระบบเนี่ยก็จะมีการเจาะฝังแม่เหล็กให้นะครับ เจาะฝังแม่เหล็กตรงนี้นะครับ ตรงหน้าตัวลูกเลื่อนสไลด์เนี่ยครับ แล้วก็จะมีลูกเลื่อน มีการเจาะฝังแม่เหล็ก มีลูกเหล็กให้หนึ่งร้อยลูกนะครับ ที่เพิ่มมานะครับ แล้วก็จะใส่ roller ให้ไปด้วยนะครับ ในชุดยิงสองระบบนะครับ ถ้าไม่ใช่สองระบบไอ้พวกนี้ กำคอเนี่ยจะไม่ได้เป็น roller นะครับ ถ้าทำเป็นสองระบบเราจะให้ roller ไปด้วย เพราะว่า ถ้าไม่ใส่ roller มันยิงไม่ได้นะครับสองระบบต้องได้ต้องใส่ roller นะครับ หรือว่าท่านใดที่ไม่อยากได้ไม่อยากได้เป็นสองระบบนะครับ อยากได้เป็น ระบบเดียวแต่อยากได้ roller นะครับ ก็สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับไอตัวในชุดเนี่ยที่มันไม่มี roller เนี่ยสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ roller หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ซื้อไปพร้อมปืนเนี่ย เราขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าถ้าเราสั่งเป็นสองระบบมันก็จะคุ้มกว่านะครับ มันก็จะมีการเจาะฝังแม่เหล็กให้นะครับ ชุดรางระยะชักอะไรมันจะเท่าเดิมหมดนะครับ มันจะเพิ่มมาคือเจาะฝังแม่เหล็ก แล้วก็มีชุดลูกเลื่อนให้ มีลูกเหล็กให้อีกหนึ่งร้อยลูกนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดซื้อแต่ roller มันก็ร้อยห้าสิบแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าทำเป็นสองระบบเนี่ยเพิ่มสองร้อยนะครับ เพิ่มสองร้อยนะครับ เราก็จะได้ชุดยิงเพิ่มด้วยนะครับ แต่ถ้าซื้อแต่เฉพาะ roller ก็ร้อยห้าสิบนะครับ ซื้อเพิ่มร้อยห้าสิบนะ เพิ่มถ้าจะเพิ่มถ้าจะใส่เป็น roller เพิ่มแนะนำให้สั่งเป็นสองระบบไปเลย ไม่ยิงก็ก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้มันครับ เอาแค่ไอ้ตัวนี้ออกแม่เหล็กมันก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ มันไม่ได้ไปกีดขวางอะไรนะครับ ในการใช้งานยิงปลานะครับ เราก็ถอดแค่ตัวนี้ออกนะครับ ถ้าจะสั่ง roller เพิ่มในชุดพวกนี้ผมแนะนำให้สั่งเป็นสองระบบไปเลยดีกว่านะครับ ก็จะคุ้มกว่ากันนะครับ เพิ่มเงินสองร้อยบาทเองนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจแบบไหนรุ่นไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ